สวัสดีนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับ รางวัลสองตัวท้ายนะครับ สูตรนี้ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างตั้งแต่รางวัลเลขท้ายสามศูนย์นะครับ ตามฟอร์มนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลสองตัวท้าย สามหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ สามหน้าครั้งที่สอง แล้วก็สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ จะอิงตามตารางนี้นะครับ งวดนี้เริ่มคำนวณที่เลขท้ายสามศูนย์นะครับ ก็จะเป็นเลขหน้านะครับ ครั้งที่หนึ่ง ห้าหนึ่งเก้านะครับ ครั้งที่สองนะครับ แล้วก็สามตัวท้ายครั้งที่ครั้งที่หนึ่งนะครับ จะใช้ตำแหน่งตามตารางนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าอื่นนะครับ อาจจะสลับกันนะครับ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับ หรือว่าถ้ามีเวลานะครับ ลองคิดย้อนไปงวดหนึ่งมิถุนาสิบหกพฤษภาก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวครับ ผมขอตัดแค่งวดสามสิบนะครับ เลขท้ายนะครับ เริ่มแนวคิดครับ ตามฟอร์มเลยนะครับ จุดแรกครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับ ใช้หลักสิบนะครับ สองครั้งนะครับ แล้วก็รางวัลเลขท้ายครับ ใช้หลักสิบ หนึ่งครั้งนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งยังไม่ใช้ ครั้งที่สองก็ไม่ใช้ครับ ใช้สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครับ ใช้หลักหน่วยนะครับ ชุดนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยบวกสอง อีกหนึ่งชุดครับ ให้เป็นสีชมพูครับ หลักแสนนะครับ สองครั้ง แล้วก็สามตัวนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักสิบ หนึ่งครั้ง แล้วก็สามตัวหน้าครั้งที่สองใช้หลักหน่วย หนึ่งครั้ง แล้วก็สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักสิบ หนึ่งครั้งนะครับ ชุดนี้นะครับ จะบวกด้วยสามได้ตามฟอร์มแล้วนะครับ มาลงเลขเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สอง หนึ่ง หนึ่ง บวกด้วยสอง ชุดสีชมพูนะครับ หลักแสนครับ สองครั้งนะครับ สามหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักสิบครับ หนึ่งครั้ง สามหน้าครั้งที่สองหลักหน่วย หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักสิบครับ หนึ่งครั้งนะครับ ปิดท้ายด้วยบวกสามเริ่มชุดสีเขียวกันก่อนนะครับ ก็เป็นเจ็ดบวกกันครับ สองครั้งครับ เจ็ดบวกเจ็ดบวกด้วยสามนะครับ แล้วก็บวกด้วยสอง ปิดท้ายด้วยบวกสองนะครับ บวกกันนะครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ครับ หลังจากได้ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะใช้หลักหน่วยนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ทำการบวกอีกหกนะครับ หนึ่งบวกหกก็จะได้เจ็ดนะครับ ต่อมาครับ คิดชุดสีชมพูครับ สองบวกกันสองครั้ง สอง บวกสอง บวกหนึ่ง บวกแปด บวกหนึ่งนะครับ บวกแปด แล้วก็บวกด้วยศูนย์นะครับ ปิดท้ายบวกสาม บวกกันครับก็จะได้เท่ากับสิบหก ได้ชุดนี้แล้วนะครับ ใช้แต่ตัวหลักหน่วยนะครับก็คือหกนะครับ ชุดสีชมพูนี้นะครับนำไปบวกสี่ หกบวกสี่ได้สิบนะครับ ได้อย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจับชุดนะครับทั้งหมดจะเป็น สี่ตัวนะครับ คือหนึ่งนะครับ แล้วก็หก นะครับ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ จับชุดอย่างนี้นะครับหนึ่งกับหกครับบนกับล่างนะครับเป็นหนึ่ง หกครับหนึ่งชุด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก แล้วก็เจ็ด ศูนย์นะครับ เลขที่ออกนะครับ งวดถัดไปนะครับ ออกหนึ่ง หกนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ จับชุดหนึ่ง หกนะครับ คิดต่อเลยครับตามฟอร์มนะครับ หลักสิบนะครับสองครั้งครับ แล้วก็สองตัวท้ายครับหลักสิบครับหนึ่งครั้ง แล้วก็สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับปิดท้ายด้วยบวกสอง ชุดสีชมพูนะครับหลักแสนครับสองครั้ง สามตัวหน้านะครับครั้งที่หนึ่งหลักสิบหนึ่งครั้งสามตัวหน้าครั้งที่สองหลักหน่วยหนึ่งครั้ง สามตัวท้ายนะครับครั้งที่หนึ่งหลักสิบหนึ่งครั้งปิดท้ายด้วยบวกสาม ฟอร์มเดียวกันนะครับกับชุดบนเลยนะครับ เริ่มคิดตั้งแต่สีเขียวครับศูนย์บวกกันครับสองครั้งครับ ศูนย์บวกศูนย์ ตามด้วยบวกหนึ่งครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็บวกเจ็ดหนึ่งครั้งตามด้วยบวกสอง บวกกันนะครับชุดนี้ได้เท่ากับสิบนะครับ เหมือนเดิมครับได้มาแล้วครับใช้หลักหน่วยนะครับ บวกอีกหกนะครับ ก็จะได้หกครับผม ต่อมาครับชุดสีชมพูนะครับเก้าบวกกันนะครับสองครั้ง เก้า บวกเก้าบวกหกบวกหนึ่ง บวกหก บวกหนึ่ง แล้วก็บวกสี่นะครับปิดท้ายบวกสาม บวกกันนะครับได้เท่ากับสามสิบสอง ได้ผลลัพธ์มาแล้วครับชุดนี้ใช้หลักหน่วยนะครับ ชุดสีชมพูนี้เราจะบวกสี่นะครับ บวกด้วยสี่นะครับใช้หลักหน่วย สี่บวกสองนะครับก็ได้หก เดี๋ยวจะแยกชุดให้ดูเลยนะครับชัดๆนะครับ ก็จะเป็นศูนย์กับหกนะครับ ตัวนี้นะครับศูนย์กับหกนะครับแล้วก็สองกับหกนะครับจับดึงออกมาครับ ได้อย่างนี้แล้วครับเราก็มาจับชุดนะครับบนกับล่างครับก็จะได้ศูนย์ สองนะครับ แล้วก็ศูนย์ หก หก สองครับ แล้วก็หก หก เลขที่ออกนะครับงวดถัดไปนะครับคือหก สองนะครับ ชุดนี้ครับ ตามนี้ครับ หก สองครับ มาถึงงวดล่าสุดกันบ้างนะครับ หลักสิบนะครับ สองนะครับ ตำแหน่งหลักสิบเลขท้ายสองตัวครับหนึ่งครับ แล้วก็สามท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งนะครับปิดท้ายด้วยบวกสอง ต่อมาครับสีชมพูครับหลักแสนนะครับสองครั้งนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งใช้หลักสิบหนึ่งครั้งสามตัวหน้าครั้งที่สองใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้ง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งใช้หลักสิบหนึ่งครั้งนะครับปิดท้ายด้วยบวกสาม มาเริ่มที่ชุดสีเขียวนะครับเป็นสามนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ สามบวกสามนะครับ ตามด้วยบวกหกครับ แล้วก็ บวกด้วยศูนย์นะครับ แล้วก็บวกสอง ชุดนี้นะครับบวกกันนะครับได้เท่ากับสิบสี่ครับ เซตนี้นะครับสีเขียวนะครับใช้หลักหน่วยนะครับ ตามด้วยบวกหกนะครับ ก็จะได้สิบนะครับผม ต่อมาครับชุดสีชมพูนะครับหนึ่งบวกกันครับสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหกบวกสี่ บวกแปดปิดท้ายบวกสามนะครับ ผลลัพธ์นะครับได้เท่ากับยี่สิบสาม ได้ชุดนี้มาแล้วใช้หลักหน่วยนะครับ บวกด้วยสี่นะครับ สี่บวกสามได้เจ็ดนะครับ ดึงมาครับผม เราจะดึง สี่นะครับ สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับ สี่ สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับแล้วเรามาจับชุดกันนะครับบนกับล่างนะครับ จับชุดครับ เป็นสี่ สามนะครับ สี่ เจ็ดครับ ศูนย์ สาม แล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะครับ ไปกลับด้วยนะครับผมขอฝากสูตรนี้ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ